สวัสดีครับ มาพบกับเรา The Nurse Agriculture นะครับ อนุบาลการเกษตรกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็พามาในสวนปาล์มนะครับ วันนี้ก็ไม่ได้ ออกทำกิจกรรมอะไรนะครับ ก็จะมาพูดถึงเรื่อง การจัดการสวนนะครับสำหรับ ผู้มีแรงงานน้อยนะครับ กับสวนเยอะๆนะครับ ก็เป็นตัวอย่างของผมนี่คือ 1 แรงงานนะครับ กับสวนปาล์มประมาณ 70 ไร่ นะครับ ก็ เราจะทำให้มันสวยงามทั้งหมดเลยเนี่ยมันลำบากนะครับ เพราะว่าเราจะต้องมีกิจกรรมไปทำอย่างอื่นอีกนะครับ ถ้ามาลงกับสวนปาล์มอย่างเดียวเนี่ย มันก็ คือจะบอกว่าอย่างคือเราไม่ได้ มีอาชีพหลักทางด้านนี้นะครับ แต่เรามาช่วย ดูแลกิจการนะครับ มา เขาเรียกอะไรนะ มาดูแลให้ นะครับ ก็วิธีการจัดการสวนปาล์มขนาดใหญ่ ไหม ก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่แล้วครับ 70 ไร่นี่ก็ ถือว่า ไม่มากเท่าไหร่ นะครับ คือ ใน คลิปแรกๆ คลิป ใหม่ๆของเราที่ทำไป ครั้งกันนู้นนะครับ ก็ได้รับการคอมเมนต์ได้รับการแนะนำจาก เพื่อนๆสมาชิกของเรานะครับ มันเป็นประโยชน์อย่างสูงเลย นะครับเดี๋ยวเราก็ต้องมาปรับเปลี่ยนกับสภาพภูมิประเทศในสวนของเรา จะบอกไว้ก่อนนะครับว่าสวนเนี้ย เป็นสวนปาล์มที่อยู่ทางภาคกลาง นะครับ ลักษณะดินจะเป็น ดินเหนียว นะครับ ในช่วงฤดูร้อนฤดู หนาวนะครับ ดินจะแห้ง นะครับ ดินแห้งและแข็ง นะครับ ในช่วงฤดูฝนเนี่ยดินจะเปียกและเหนียวแน่นนะครับ ลักษณะของปาล์มที่ขึ้นเนี่ย ก็จะ สมบูรณ์ 100% ไหม ก็ 90% ครับ อยู่ที่การ ดูแลรักษาบำรุงดินนะครับ ด้วยแรงงานหนึ่งเดียว <laughs> ทั้งตัดทั้งดูแลทั้ง ใส่ปุ๋ยใส่แล้วก็ การดูแลรักษาความสะอาดของรอบๆต้น จะดูต้นของเราจะลักษณะเป็นแบบนี้ครับ ในช่วงฤดูหนาวหรือฤดูร้อน นะครับ จะ รกๆหน่อย นะครับ จะมีต้นใหม่ๆขึ้นมาด้วย นะครับ ต้นใหม่ๆพวกนี้เราก็ พอช่วงฤดูฝนนะครับ ดินมันจะขุ่นง่ายนะครับ เราก็จะใช้เสียมนะครับ แทงและยกออกไปนะครับ ไปปลูกในแซมในต้นที่มันเสีย ส่วนใหญ่ตอนปลูกแรกๆเนี่ย เราเอาตะข่ายคุมนะครับตะข่ายลวดนี่คุมไว้กันหนูไว้มากัดลำต้นใช่ไหมฮะแต่ว่า100ต้นเนี่ยมันก็จะเสียไปสัก10 15ต้นอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องไปปลูกแซม นะครับแล้วก็อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆต้นทุนตอนนั้นซื้อมา ต้น120 บาท80 บาท60 บาทนะครับก็ค่อนข้างเยอะนะครับในจำนวน หลายๆต้นเนี่ย ในสวนขนาดใหญ่เนี่ย นะครับเราก็ใช้พวกเนี้ยไปปลูกแทนแล้วดูลักษณะนะครับ ใบที่ค่อนข้างสูงนะครับ สัก 5 6 7 ใบ สวยๆนะครับแล้วไปขุดมาแล้วก็ตัดใบทิ้งซะ นะครับแล้วก็ไปเอาไปอนุบาลมันก่อน อนุบาลให้มันแข็งแรงรากสมบูรณ์นะครับแล้วค่อยไป ขุดหลุมแล้วก็เตรียมหลุมรองหลุมให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็เอา ปาล์มไปลงเพื่อที่จะแซมในต้นที่เสียหายนะครับก็ลดต้นทุนไปนะครับแล้วก็เหลือไว้บ้าง พวกเนี้ยพวก สวนที่ พวกหญ้าที่อยู่ในสวนเนี่ย เราก็ใช้วิธีการของ ให้แถวคนชาวบ้านแถวเนี้ยคนที่เลี้ยงวัวนะครับตัดให้ฟรีเลย อยากจะได้ปลามันเท่าไหร่อยากจะได้หญ้าเท่าไหร่ก็ตัดไปเลย นะครับก็เป็นการเอื้อหนุนต่อกันบางคนก็เอาวัวเข้ามาเลี้ยงเลย ถามว่าทำไมถึงมาเลี้ยงได้ ปาล์มต้นขนาดนี้ฮะ จะค่อนข้างแข็งแรงและสูงละ พวกใบปาล์มก็จะมีบ้างแต่ ที่มันละพื้นแล้ววัว มากิน แต่ถามว่าระหว่างใบปาล์มกับหญ้าอ่อนๆเนี่ยมันก็คงจะเลือกหญ้ามากกว่าใบนะครับ ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับก็เป็นการเอื้ออำนวยไป ครับรอบๆบ้านรอบๆที่ของเรานะครับ เขาก็มาช่วยดูแลเรื่องหญ้าเรื่องอะไรให้แต่พวกนี้เขาก็ไม่ตัดเพราะว่าเขาใช้ประโยชน์อะไรไม่ได้ ใช่ไหมฮะแต่ถ้าบางต้น ที่มันสูงๆเยอะๆเราก็ ลดไถทิ้งเลย นะครับลดไถทิ้งรอบต้นมันจะเหลือบ้างเท่าไหร่ก็ช่างมัน ไถช่วงไหนก็ไถช่วงที่เราเก็บปาล์มนี่แหละ มองแล้วไอ้ต้นนี้มันเยอะจังแล้วก็ไถ ไป แล้วก็ตัดปาล์มไปเรื่อยของเรานะครับ ส่วนพวก ไอ้ กาบปาล์มแห้งๆที่เราตัดทิ้งไว้เนี่ย นะครับ ก็ถ้ามันเราไม่มีเวลาที่จะไป ไถมันได้ทุกต้นเนี่ยแต่ว่าในช่วงที่เราพ่นปุ๋ยชีวภาพของเรานะครับพ่นปุ๋ยชีวภาพเราก็จะใส่ EM ไปเยอะหน่อย EM ตัวเนี้ยเราก็จะ ฉีดในช่วงที่ เป็นหน้าฝน นะครับอาจจะเป็นหน้าฝนที่มันไม่ตกชุกมากเท่าไหร่แต่ว่าค่อนข้างชื้นและเย็น เราก็จะฉีดมันไปสักพักอาทิตย์2อาทิตย์เนี่ยพวกนี้มันก็จะยุบลงไปเป็นปุ๋ย มันก็จะย่อยละเอียดอย่างนี้เลย นะครับมันก็ คุมดินให้เราไปในตัว ก็เอาทำนองนี้ครับเพราะว่าเราต้องทำทีหนึ่งแล้วได้ประโยชน์หลายๆอย่างไม่งั้นมันจะทำไม่ทัน การแต่งต้นปาล์มก็ไม่เคยแต่งเลย <laughs> แต่ถ้าเราจะตัดปาล์มเมื่อไหร่เราก็จะมาดูทีหนึ่งว่า อันไหนที่สมควรเอาออกได้แล้วอันไหนที่เรามันเหนื่อยแรงเรามากแล้วก็ปล่อยเอาไว้ นะครับลูกมันจะเล็กจะใหญ่ยังไงก็พยายามให้ดีที่สุดนะเราเอาจำนวนเยอะๆนะครับต้นทุนน้อยๆ ประสิทธิภาพ ประสิทธิผลที่ได้เนี่ยมันก็เท่าๆกับ สวนปาล์มที่ลูกใหญ่ๆนะครับ แต่ว่าใช้ต้นทุนในค่าแรงเนี่ยค่อนข้างสูง ก็ถัวๆกันไป ต้องเอาอย่างนี้ไม่งั้นก็ทำไม่ทัน นะครับแต่พี่ๆน้าๆน้องๆหรือคุณลุงคุณป้าที่ทำสวนปาล์มแล้ว ทำได้สวยทำได้ เกลี้ยง อันนั้นดีฮะ แต่อย่างสไตล์ของผมเนี่ยมันต้องเป็นแบบนี้ นะครับก็ต้องเข้าใจกันนะครับก็ เราทำไปมันก็ยังมีผลกำไรให้เราก็โอเคแล้วผมก็คิดอย่างนี้ของผมนะ ในช่วงหน้าฝนเนี่ยที่ดินมันค่อนข้างแน่นค่อนข้างเหนียวเนี่ย เราก็ต้อง โชคดีอย่างตรงที่ตรงนี้มันเป็นที่ค่อนข้างเป็นที่ ดอน นะครับแล้วก็มี คนทำนาอยู่ข้างๆอีกฝั่งหนึ่งเป็นสวนมะพร้าวเพราะฉะนั้นเนี่ย น้ำอ่ะ แต่ว่าของเขาจะต่ำลงกว่าหน่อยนึงน้ำเขาจะมีเกือบทั้งปีแต่เรา ก็ใช้วิธี น้ำล้นของเขาเนี่ยแล้วก็มาใส่ที่ของเรา นะฮะแต่ว่า ช่วงหน้าฝนเนี่ย ต่างคนต่างวิทย์ออกมาที่ตรงนี้มันจะท่วมน้ำ นะครับท่วมน้ำ เราจะใช้วิธีดูดน้ำออกเนี่ยไม่ได้เลย นะครับเพราะว่าเราถ้าก็คือ ท่อคลองที่ต่อกับ ไอ้ลำห้วยอะครับที่ต่อกับคลองใหญ่เนี่ยมันตรงมาถึงนี่เลย นะครับในช่วงหน้าแล้งก็แห้ง ในช่วงหน้าฝนนี่คือเต็ม เพราะนั้นมันทางน้ำออกไม่ได้เลยถามว่าทำยังไงแล้วก็ ปล่อยไว้งั้นเลย นะครับ ปล่อยไว้งั้นเพราะว่าปาล์มถ้าแช่น้ำสัก อาทิตย์2อาทิตย์3อาทิตย์4อาทิตย์เนี่ย มันไม่ตาย แต่มันจะหยุดการเจริญเติบโตมันจะสเต็งมันจะ ป้องกันตัวเองอะครับก็คือป้องกันการ พยายามคายน้ำให้เยอะที่สุดแต่ว่าต้นมันก็จะเต่งน้ำมันไม่เหมาะสำหรับการที่มันจะออกลูกมันก็จะอยู่ ก็คือพยายามรักษาตัวเองให้รอดตาย มันก็จะหยุดการเจริญเติบโตไปช่วงหนึ่ง หมายถึงมันก็หยุดออกดอกด้วย นะครับบางต้น บางยังไม่เคยเห็นปาล์มจมน้ำตายนะฮะแต่บางต้นบางทีมันก็แดงมันก็เหลืองในช่วงที่น้ำมันยุบลงไปเนี่ย ดินก็ยังเปียกอยู่ นะครับ แต่ถามว่าน้ำที่นี่เคยท่วมถึงเดือนไหมก็ไม่เคยครับ จะมีท่วมแล้วก็ยุบท่วมแล้วก็ยุบเพราะนั้นเราก็ต้องใช้ คือเวลาท่วมเนี่ย สิ่งที่หายไปก็คือพวกสัตว์ที่อยู่ในดิน พวกไส้เดือน พวกนี้มัน ก็ตาย นะครับพอน้ำท่วมมามันก็พยายามหนีขึ้นมาปลาขึ้นมาก็กิน พอน้ำแห้งลงไปเนี่ยสักพักนึงเนี่ย มันถึงจะมีขึ้นมาใหม่ นะครับมีขึ้นมาใหม่ตรงนี้มันก็ใช้เวลาอยู่ประมาณเดือนเกือบถึง2เดือน 2เดือนเนี้ยเราก็ต้องพยายามช่วยนะครับพยายามเรื่องใส่ปุ๋ยคอก ใส่ พ่น EM ใส่เข้าไปช่วยมันนะครับส่วนพวกปุ๋ยเนี่ยช่วงน้ำท่วมเราใส่ไม่ได้อยู่ละนะครับพวกปุ๋ยเคมีเราก็ต้องมาใส่ในช่วงที่ หน้าหนาวอย่างนี้หน้าร้อนอย่างนั้นนะครับช่วงที่ก่อนฝนจะตกสักวัน2วันอย่างเงี้ยจะดีดูพยากรณ์เอาไว้เพราะนั้น การจัดการสวนแบบนี้ ก็ เป็นสไตล์ของเรา นะครับ จะพูดถึงอะไรอีก ค่าแรง นะครับประหยัดตรงนี้ค่าแรงไปเยอะ นะครับค่าแรงในการแต่งต้น แต่งกาบปาล์มค่าแรงใน ส่วนของการใส่ปุ๋ย ค่าแรงของการฉีดพ่นค่าแรงของการตัดหญ้า ค่าที่ อย่างที่เป็นที่เช่านะฮะแต่ก็ ค่อนข้างจะได้ที่เช่าระยะยาวนะครับก็ บวกลบคูณหารออกมาแล้ว การทำสไตล์แบบนี้ ก็คือต้นมันใหญ่ละเราไม่ต้องดูแลอะไรเยอะ ก็ยังได้ผลกำไร ยังมีผลกำไรพูดอย่างนี้ดีกว่ายังมีผลกำไร นะครับแต่ว่าถ้าเรา ลงทุนให้มันเต็มที่เลยแล้วให้มัน สวยเหมือน ส่วนของนานาอาทั้งหลายเนี่ยก็ คงจะใช้ต้นทุนเยอะ นะครับการจ้างงาน นู่นนี่นั่นเนี่ย เดี๋ยวนี้ก็รู้สึกว่านั่นนะครับมันจะแพง นะครับถึงจะเป็นแรงงานชาวพม่าก็แล้วแต่ แต่ก็ค่อนข้างจะแพง นะครับเพราะพื้นที่มันเยอะ นะครับ ยังอะไรอีกดี การปลูกพืชแซมในสวนปาล์มก็มันมีไหมฮะ พืชที่มันได้ผลกำไรในสวนปาล์มต้นใหญ่ๆไม่ค่อยมีเนาะ ถึงแม้จะปลูกพวกยางพวกอะไรนี้แต่พื้นที่ที่นี่มันไม่เหมาะสม ก็ไม่มีเราก็ต้องใช้วิธีแบบนี้ พืชที่แซมที่ดีสุดคือหญ้า <laughs> หญ้าอะไรหญ้าพวกหญ้าเนเปียเหรอหญ้าอะไรที่มันเลี้ยง ไอ้พวก โคขุนอะไรพวกนั้นน่ะ นะฮะนั่นก็น่าจะมาปลูกได้แต่ว่าผมว่าก็ไม่เหมาะเพราะว่าแดดมันไม่ค่อยมี นะครับพวกใบปาล์มมันคุมหมด ก็ตามนี้นะครับ ลักษณะของสวนผมจะเป็นแบบนี้ นะครับ สไตล์ใครสไตล์มันนะครับ <laughs> ก็ถ้าส่วนของพวกพี่ๆน้าๆนี่ก็ต้องดูตามสภาพแวดล้อมนะครับ แต่ว่าหลักๆแล้วมันก็เหมือนกันหมดก็คือพยายามดูแลเรื่องศัตรูพืช นะครับศัตรูพืชศัตรูสัตว์ ดูแลเรื่องคนรอบข้าง จัดการเรื่อง ต้นทุนนะครับ แล้วก็แหล่งที่ขายผลผลิต นะครับ ผมก็แปลกใจนะแหล่งขายผลผลิตเนี่ยที่ภาคกลางราคาแพงนะ ในภาคใต้จะราคาถูกกว่าในเวลาเดียวกันเนี่ย อันนี้ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไม นะครับแต่ต้นทุนเนี่ย ทางภาคใต้จะต้นทุนถูกกว่า นะครับเพราะว่าเรื่องน้ำเรื่องฝน เรื่องแดด เขาดีเหมาะ ภาคใต้ภาค ตะวันออก ที่ ใกล้ๆทะเล แต่ไม่ใกล้มากนะใกล้ๆทะเล อันนั้นจะดี นะครับ แต่ณตรงนี้เนี่ยเราก็ลองเป็นแปลงทดลองเราปลูกดูก็โอเคแล้วผลกำไรมีไหมมี นะครับมันมี แต่พอเทียบกันดูแล้วเนี่ย ปาล์มกับมะพร้าว ผมว่า แถบเนี้ยมะพร้าวดีกว่า มีดีกว่าเรื่องอะไรรู้ไหมฮะ พอมะพร้าวมันโตแล้วเนี่ย มันคุมดินการจัดการเรื่องหญ้าเรื่องอะไรเนี่ยมันสะดวก การเก็บผลผลิตเนี่ย ที่นี่ พวกเก็บผลผลิตมะพร้าวเนี่ยเขาจะมาจัดการเก็บเองอะไรเองเรียบร้อยเลยเราไม่ต้องมานั่งทำ ก็ดีเรื่องส่วนนี้นะครับแล้วเรื่องของน้ำเรื่องของดินที่นี่เหมาะ นะครับเหมาะกับ พืช ในตระกูลปาล์มนี่นะครับมะพร้าวปาล์มหมากอะไรพวกนี้ดิน สภาพแวดล้อมที่เนี่ยค่อนข้างดี นะครับแต่ถามว่าปาล์มกับมะพร้าวอะไรดีกว่ากันมะพร้าวดีกว่า มันเหมาะฮะมันเหมาะกว่าแต่ถ้าปลูกได้มันก็ดูมันก็ปลูกได้แล้วก็มีผลผลิตก็โอเค นะครับ ก็ ดูเอาครับเพราะว่า แต่ละจุดแต่ละที่สิ่งแวดล้อมมันไม่เหมือนกัน ก็ครับเอาแค่นี้ก่อน คลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นแนวทางเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับผู้ที่อยากจะ มาปลูก ปาล์มทิ้งไว้เป็นงานอดิเรกหรือว่า ปลูกเป็นล่ำเป็นสันเลย เพื่อที่จะประกอบอาชีพหลักก็ได้ พืชตระกูลปาล์มนี่มันก็จะมีหลายๆตัวที่มันดังขึ้นมาแล้วมันก็ drop ลงไปอย่างเช่นพวก อินทผลัม อย่างเช่นพวกหมาก อย่างเช่นพวกไอ อะไรผมก็จำไม่ได้แต่หลักๆแล้วที่เป็นพืชเศรษฐกิจที่ของคนไทย ที่โอเคอยู่ตอนนี้ก็เหลืออยู่2อย่างครับมะพร้าวกับปาล์มนะครับในตระกูลนี้นะฮะ ก็ ตัดสินใจเอาเองครับว่าเราอยากจะทำแบบไหน นะครับ อะไรที่เหมาะกับเรา ครับ ถามว่าอันนี้เหมาะกับผมไหม ก็เป็นอาชีพหนึ่ง เป็นงานหนึ่งดีกว่าเป็นงานหนึ่งที่ ได้ครับ เหมาะกับอายุผมช่วงนี้ด้วยนะครับไม่อยากไปไหนไม่อยากจะอะไรละเราก็อยากจะอยู่ในสวนเราอยากจะทำนู่นทำนี่ เรา ได้ออกแรงนะครับได้อยู่กับธรรมชาติอันนี้คือสุดยอดของ งานแล้วสุดยอดของ ความสุข นะฮะ <laughs> แต่ก็มีบางช่วงที่เราอยากทำนู่นทำนี่เราก็แบ่งเวลาจากนี้ไปทำ มันได้หมดนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ โอเค แค่นี้ขอบคุณมากที่รับชมนะครับสวัสดีครับ